สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมช่อง YouTube คนสองเลนะครับผม สำหรับคนไหนที่กดติดตามกันไว้แล้วก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะครับ ส่วนคนไหนที่ยังไม่ได้ติดตามก็ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะ พามาดูการดักปลาไหลนะฮะ นี่ครับ นี่เรา มีพระเอกมิวสิกมาด้วยนะฮะนติ ลูกดอกซิ่งนะครับ <laughs> นี่ฮะ อันนี้เรามีกระบอกลันนะทำจากท่อ PVC มีแบบตรงกับแบบข้องอนะฮะ แล้วก็มีอะไรนะพี่ติที่ชื่ออะไร
จู้
อีจู้นะครับ มีอีจู้ เหยื่อที่ใช้ก็ไม่ได้หมักอะไรนะฮะ ที่โครงไก่อย่างเดียว <laughs> นี่ฮะตอนนี้กำลังเตรียมเหยื่ออยู่นะครับ บรรยากาศก็เดี๋ยวจะไปตรงนี้มันเป็น คล้ายๆกับ เป็นคลองแล้วก็มีเป็น เหมือนสระกว้างๆนะครับ มียาวาเยอะนะ ครั้งก่อนนติเขาเคยไปยิงปลาชะโดนะฮะข้างบนแล้วก็ เห็นทำเลมันดีก็เลยชวนมาดักปลาไหล <laughs> เดี๋ยวมา ดูกันนะครับ ติดตามดูนะครับว่าเราจะ ไปดักกันยังไงนะ
ดูปลาไหล
นี่ครับเราตอนนี้เราก็เริ่มมาดักแล้วนะครับ เดี๋ยวพี่ติจะเอาอีจู้ไปลงก่อนนะครับ
ดูปลาไหลอยู่นะ
นี่ฮะดูทำเล วิธีการหาทำเล <laughs> ของพรานตินะครับ วิธีหาทำเล
อืม ลึกไม่ว่าทะเล
เวลาเขาวางก็ต้องวางให้มันจมไหมพี่ติหรือว่าไม่จม
ไม่จม ลึกไม่ว่าน้ำ ถูก ไหนวะ ลึก
ตรงนี้ไม่เหมาะกับอีจู้นะครับ อย่าไปหาที่ใหม่ตรงนี้มันลึกไปฮะชายฝั่งมันลึกไป
ตลิ่งมันชันดีแต่มันลึก
ตอนแรกเราต้องใช้เท้าไป ลูบขี้เลนออกก่อนนะครับ ไปลูบพวกขี้เลนออก ให้มันเป็นทางนะให้เป็นทางให้ปลาไหลเข้าครับ
โอ้มันต้องขุด ลงไปหน่อย
เนี่ยติบอกว่าการวางอีชู้ต้องขุดหลุมลงไปหน่อยนึงนะเพราะว่าจะให้งามันเสมอกับดินใช่ไหมนะติ ต้องให้งามันเสมอกับดินนะไม่งั้นเดี๋ยว ปลามจะเข้าลำบากนะครับ แล้วก็เทคนิคก็คือเอาดินมาพอกตรงงาไว้นะครับ มันจะได้ตัวปลาไหลมันจะได้ไม่ไปขูดกับ อะไร <laughs> ไม้ไผ่กับงา <laughs> ให้มันแปะไว้ให้มันแบบว่าลื่นเข้าไปเลยนะฮะ เนี่ยเอาดินนะเอาดินมาโปะที่งานะครับ
น้ำมันลื่นๆเหมือนรูมันนะ
ทำให้ลักษณะเหมือนรูปลาไหลให้มันลื่นๆเหมือนทางเข้ารูฮะ
ดินแข็ง ดินแข็ง โอ้มิดแต่มั่งเนี่ย โอ้โห แต่ต้องใช้รันวะ
ตรงนี้วางอีจู้ไม่ได้นะครับน้ำลึกไปฮะต้องเปลี่ยนใช้รันนะครับ
ร้านผมน่าจะสูงกว่านี้
ตอนนี้เราเปลี่ยนจากอีจู้มาเป็นรันแล้วนะครับเพราะว่าอีจู้มันเตี้ยไป น้ำมันลึกไปเอารันมาใส่แทนนะครับ
ได้ ได้อยู่
ไม่ใช่เหยียบอ๋อ มันก็เหยียบรันจนจมดิน
เป็นร่องให้มัน
แล้วมันจะไม่ลอยขึ้นเหรอพี่ดิ
ไม่รอแล้ว เอาดินทับไว้ เอาดินทับไว้
เรียบร้อยแล้วครับวางรันกระบอกแรกลงไปแล้วนะครับ
ที่แต่จูงหรือเปล่า รูปลาไหล
ดู <laughs> อันนี้กระบอกที่3แล้วนะครับใช่ไหมกระบอกที่3เนาะ
ดักปากรูเนี่ย
รันกระบอกที่3แล้ว
รูจริงนะเนี่ย
นะ ไม่รู้มันอยู่ใต้น้ำอ่ะ ที่บอกว่าดักไว้หน้าปากรูเลย <laughs> ดูว่ามันจะมากินหรือเปล่า <laughs> เล่นหน้าปากรูไปเลยนะครับ เหม็นคามดีมากเลยนะครับที่โกงไก่
นี่เนี่ยมันจะจม
เอาไว้นั่นรองไว้สักหน่อยก็ได้ อันนี้ก็ เป็นอีจู้ปิดท้ายนะครับ อันนี้อันสุดท้ายแล้วครับเป็นอีจู้นะเดี๋ยวหาที่ลงอยู่นะครับ นี่มีกระบอกลัน7กระบอกนะครับกับอีจู้2เขาเรียกเป็นอะไรวะ2อันแล้วกัน เนี่ย อันสุดท้ายต้องหาทำเลสวยๆครับ <laughs> ถ้าที่ร่มก็ยังชั่ว นี่นะครับทำเลที่เรามาดักกันนะนี่ยาวไปนู่นเลยนะครับนู่นยาวไปสุดริบๆนะ นี่ฮะ นู่นยาวไปสุดๆเลยฮะนู่นไกลๆเลยฮะ นี่ครับกำลังจะลงอันสุดท้ายนะครับผมเป็นอีจู้นะครับอันสุดท้ายแล้วฮะ เดี๋ยวพอลงอันนี้เสร็จแล้วเราก็ต้องกลับบ้านก่อนนะครับค่อยมา ดูพรุ่งนี้นะเดี๋ยวคอยติดตามดูนะครับว่า จะมีตัวสักกี่ตัวนะฮะ <laughs> มันน่าจะได้บ้างนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับ ครับตอนนี้เราก็ กลับมา ดูรันที่ลงไว้เมื่อวานนะครับ นะฮะ นี่ครับผม ไปแล้วนะฮะ วันนี้ก็มากับนติกับนายเอกนะครับ เอกกบดอยนะครับ
น้ำมันขึ้นไง
นี่ฮะ
ผมกลัวว่ามันท่วมแล้วมันจะตาย
วันนี้ให้นายเอกเป็นพระเอกมิวสิกมั่งกับนติ
แน่ใจอ่ะเดี๋ยวยอดวิวหายก่อน
<laughs> โอเค
ลองดูครับยกดูเห็นไหม รันแบบใหม่เป็นรูปตัว L นะไว้ดักน้ำลึก
นี่
นี่อันแรกเป็นไงบ้าง
เฮ้ยน่าจะมี
เอาดู มาดูว่ามีตัวเปล่าเสียงกุกกักกุกกัก
น่าจะมีนะฮะน่าจะมี มีไหมนะจิมีไหมเดี๋ยวค่อยไปเอาออกทีเดียวก็ได้
ถ่ายเลย
มีเอาออกมาเลยเหรอ
เทลงมาแล้วก็จับใส่ใหม่ <laughs> แล้วไม่ได้เอาอะไรมาใส่อะนะ
<laughs> โอเค
เอ้า
<laughs> มีไหม
เฮ้ยมี
ไม่
ไปไหนแล้ว
อ่ะอยู่ไหน
นี่ดิ้น
โอ้ยดิ้นอยู่คุกคักคุกคักมีตัว ใช้อะไรใส่นะโครงไก่อ่ะ
เอ้า โครงไก่
โอ้โครงไก่
ไม่ยอมลง
ออกไม่ได้
กลัวเหมือนกันเลยแหละกลัวตายเหมือนกันนะ
ออกไม่ได้ออกไม่ได้
มันไอ้นี่หรือเปล่ามันอันหัวเข้าแล้วมันกลับหัวไม่ได้ไงนั่นไงโอ้
เนี่ย
ออกมาแล้วโหตัวใหญ่ครับตัวใหญ่นี่ฮะนี่
ตัวเบลอเลย เฮ้ยจะไปไหน
นี่ฮะนี่
ป๊าด
โอ้ตัวโตครับโอ้อันแรกก็หมาแล้วนะฮะนี่
โอ้ตัวเบลอเลย
นี่ครับนี่โชว์หน่อยโอ้โหตัวโตนะครับนี่ครับอันแรกก็มาแล้วครับเดี๋ยวเก็บใส่กระบอกไว้ก่อนยังไม่ได้เอาที่ใส่มา
เดี๋ยวเอาเราใส่รวมไปในอีจู้ก็ได้
โอ้ยตัวเบลอเลยอ่ะ
เดี๋ยวเอาไว้เอาเหยื่อใส่มาเพื่อดักใหม่
อีเจ้านะดักไปไหนในคลองนู่นเหมือนกันเหรอ
แล้วเนี่ยดักแล้ว แค่นี้เนี่ย
โอเคเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปนะครับ
หมด
อันนี้อันที่สามฮะ มีไหม
โอ้โหนี่ เกือบอยู่บนเลย
น้ำลงเหรอ มีตัวไหม
เฮ้ยมี เสียงกุ๊กกุ๊กกุ๊กเงี้ยมี
ไม่รู้เหมือนกัน
เดี๋ยวลองขึ้นมาดู
นี่ไอ้ตัวนี้มีอันที่สามมี บนดอนเลยดีกว่า
<laughs>
มีผม
มีเสียงอย่างเงี้ยนะ
ระวังลงรูนะ
มี
มีใช่ไหมมี
เสียงกุ๊ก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 
เจอตัวแล้วก็มี
เจอตัวแล้วอันนี้มีนะครับอันนี้มี
โอเคเดี๋ยวไปรอดูทีเดียวเนาะไว้เนี่ยก่อน
เดี๋ ยวไปรอดูทีเดียวนะครับอันที่สามได้ตัวนะฮะ
ไม่รู้มีกี่ตัวหรอ
อันที่สามได้ตัว
ที่มันก็เข้าอย่างนี้นะตอนนะ ไม่เคยดักเลยนะ ผมไม่ต้องทำมันดักมั่งแล้วล่ะผลงานไม่ใช้ได้เลยนะ
<laughs> ไอ้ยืมรันไว้ดักก็ได้นะ
อันนี้มั้งที่มันอยู่กับรูอะ
นี่
ใช่ไหมพี่ติใช่พี่ติบอกว่าตรงรูอันนี้อันนี้ที่ไหนที่สี่เนาะ
ทำไมเบาวะ
อันนี้อันที่สี่นะฮะ
ไม่มี ผมว่าผมเจอรูมันตรงเนี้ย
อันนี้
ไหน
รูมันอยู่ข้างล่าง
รูที่ผมตกก็เปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ย
มีไหม
เสียงมันปุ๊บมันจะมี
มันมีรูผมตีนเหยียบไปโดน
อ๋อรูอยู่ข้างล่างเหรอ
อันที่สี่ไม่มีนะฮะอันที่สี่ไม่น่ามีนะไม่น่ามีตัว ไปดูอันที่ห้า
ดักเข้าไปข้างในป่ะนะ
ดักไปถึงนู่นเลยจนไล่เรื่อย
อันนี้มาดูอันสุดท้ายนะครับนี่เป็นอีจู้นะฮะ
ไม่ติดนะ
ไม่ติดนะฮะ
อันสุดท้ายเนาะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปดู ไม่แน่ใจเหมือนกัน
โอ้
นี่ครับลงไปแล้วครับหนึ่งตัวครับโอ้โหตัวมันเริ่มเลยฮะ
ใหญ่เหมือนกัน
นี่ฮะ นี่ครับ
ขึ้นหูแล้วนะ
<laughs> โอ้ตัวมันเริ่มเลยฮะ นี่โอ้ตัวที่สองครับนี่ครับตัวที่สองฮะ
หมดยัง
ตัวที่สองแล้วนะครับ มีไหมพี่ติ
มีไหม หมด
อ๋อสองตัว
<laughs> วันนี้ได้สองตัวนะครับ <laughs> คนละตัวเลยวันนี้ได้สองตัว
แล้วอันนี้เราไปยิงตรงไหนดีเนี่ย
โอเคโอเค
ได้กับข้าวไง
นะครับวันนี้เราก็ได้กันปลาไหลสองตัวนะตัวโตๆแล้วพอได้กับข้าวนะนี่นายเอกนะครับนายเอกขอบคุณนายเอกนะครับที่หมายนี่นติเป็นคนลงนะเป็นคนลงเป็นคนดัก
แสดงว่าเราดักไม่มา
<laughs> ส่วนผมนี่ถ่าย
หากินง่ายๆเนาะต่างจังหวัดละ
ส่วนผมนี่
พอได้กับข้าว
ส่วนผมนี่ถ่ายคลิป
สองตัวก็เฮ้ยสองตัวเป็นโลนั่นน่ะ
สองตัวใหญ่ครับสองตัวโตอยู่
โต ครึ่งโล6 ขีด 10 ขีดนั่นน่ะ
โอเคเดี๋ยวเรา
ครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับกับน้าตาฮะคนสองเลย
ครับ ครับผม ครับผมครับผมนี่ขอบคุณมากนี่ทิ้งรันไว้นายเอกดำเนินการต่อ
นะครับ เดี๋ยวผมจะลองดักต่อ
นายเอกบอกว่าจะเอาให้หมดสระเลยสระเนี่ยสระกว้างๆโอเคงั้นไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ